สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีนะครับ ตรงที่ผมนั่งเนี่ยปกติก็จะเรียกกันว่า ซุ้ม ม้านั่งสำรองนะครับ จะสังเกตได้ว่านักกีฬาโดยส่วนใหญ่ ไม่อยากจะนั่งซุ้มนี้นะครับ เพราะว่า เอ่ออย่างเห็นสภาพนะครับ ก็อาจจะไม่น่านั่งนะครับ แต่ความคิด ของ นักกีฬาอาจจะต้องเปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่าซุ้มม้านั่งสำรองที่นี่น่านั่งมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า น่านั่งขนาดไหน เราไป ดู ม้านั่งสำรองของใหม่ ที่จะใช้ติดตั้งที่นี่เพื่อ งานกีฬาในระดับนานาชาตินะครับ เราไปดูกันครับ เดี๋ยววันนี้เรา จะเข้าไปดู ของที่เพิ่งมาถึงนะครับ เป็น เอ่อของในส่วนของนักกีฬานะครับ แล้วก็ผู้ตัดสินนะครับ ไปดูกันว่าเป็นอะไรครับ เข้ามาดูกันครับ ที่เห็นเป็น กองกองกล่องกล่องนี้นะครับ ถ้า ให้ทายน่าจะทายไม่ถูกนะครับ หรือว่ามีคนทายถูก ไม่เป็นไรครับ เรามีเฉลยกันเลยนะครับ ที่เห็นเนี่ยเป็น ก็เห็นเป็น เก้าอี้นะครับ เดี๋ยวเราจะหยิบออกมานะครับ มี สามสีนะ แบบเดียวกันนะครับ เป็นสีแดง สี สีแดง อ้าว สี อ๋อ สีดำนะครับ ของผู้ตัดสินนะ แล้วก็ เอ่อ ยี่ห้ออย่าไปโชว์มันเยอะนะครับ <laughs> แล้วก็สี อ่า น่าจะเป็นสีน้ำเงินนะ นี่เขาน่าจะนับกันแล้ว อ้าว สีน้ำเงิน นี่นะครับ เดี๋ยวเรามา ลอง เปิดกล่องนะครับ เอาเป็น สีน้ำเงินก่อนแล้วกันนะครับ จะได้ดู เหมือนกับเหมาะกับ ในส่วนของ เรียกว่าอะไรอะ อัฒจันทร์เนาะที่เรามีสีน้ำเงินดูแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แกะ มานี่แล้วกัน โอ้ ทำไมต้องทำเสียงกันด้วย ปรับมุมได้อ้าวแน่นอนสิมันต้องปรับได้ ที่บ้านไม่เคยมีเบาะ Recaro เป็นของตัวเองนะครับ อ๋อหมุนเรื่อยๆจริงๆด้วย คือ อ้าวถ้าพูดอย่างนี้ก็คือถ้าเป็นใน ในสนามเนี่ยก็ปรับนอนได้สิ ถ้านักกีฬาอยากนอน อ๋อ ก็คือปรับ เดี๋ยวผมปรับให้ดูนะครับ เบาะนี้นะฮะเป็นเบาะที่ใช้ใน ทุกที่เลยดีกว่าในสนามฟุตบอลระดับโลกทั้งหมดนะครับ นี่เดี๋ยวถ่ายชัดๆนะครับ อันนี้สีน้ำเงิน เดี๋ยวอ่ะถ่ายแบบรวมๆ นี่ในถุงมีคู่ในกล่องมีคู่มือนะครับ คู่มือประจำเบาะ ทุกเบาะเฮ้ยทุกเบาะมีคู่มือเปล่า น่าจะมีนะ ดูครับคู่มือการใช้เบาะนะครับเล่ม เกือบเกือบสองเซนนะครับเซนหนึ่งประมาณเซนกว่าๆนี่คู่มือการใช้เบาะนะฮะ เออ นี่นะครับ เออ Recaro นะครับเขาบอกว่าอ้าวนี่คนละภาษาเอาภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ นี่ how to use นะครับ how to your Recaro seat นะครับ โฆษณาให้เสร็จสรรพนะครับ optimally นะครับก็คือสามารถปรับได้นะครับ อันนี้จริงก็คือปรับเอนเมื่อกี้เราเดี๋ยวเราจะลองปรับให้ดูนะครับว่ามันปรับเป็นแบบนั่งนะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับจนถึงแบบนอนได้เลยนะครับนี่คือเบาะ Recaro นะครับนี่คือคู่มือมันนะ เออมันโฆษณารถยนต์ไปซะมากกว่าแล้วมั้งเนี่ย มันมีท่าเซตรถยนต์ด้วย คู่มือแบบนี้ เฮ้ยเราเพิ่งรู้สามภาษานะครับ เป็น Deutsch นะครับ เป็นเอ่อภาษาอังกฤษอังกฤษแล้วก็เป็นภาษาฝรั่งเศส สามภาษา คิดดู อันนี้คือที่พูดถึงเนี่ยไม่มี ไม่มีในส่วนของ stadium นะเป็นแบบเหมือนกับอยู่ในรถยนต์น่ะ คือกะว่าจะมาขับรถยนต์ข้างสนามเงี้ยเหรอ <laughs> ไม่ใช่อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเอาสามสีมาโชว์กันเลยดีกว่านะครับ อันนี้เอาสีน้ำเงินก่อน เดี๋ยวเราจะเอาสีแดง นี่มาแกะกล่องสีแดงเดี๋ยวเราไปวางเรียงกัน นะครับ อันนี้สีแดงมาก็เป็นแบบนี้นะนี่คือแกะกล่องนะครับมีคู่มือไหมคู่มือมีไหมก็ต้องมีสิ นี่แกะกล่องนี่ครับมีคู่มือมานะ คู่มือ มีคู่มือ เก้าอี้ นอนราบได้เลยนะครับ วิธีการปรับ แสนง่ายดายนะครับ มันก็จะมีปุ่มอยู่ข้างๆเนาะ นะฮะ พอปรับก็คือหมุนนะครับ หมุน โอ้ หมุนง่าย จริงหมุนมือเดียวก็ได้นะ หมุนมือเดียวได้สองข้างนะครับ หมุนง่ายมากนะครับ จะหมุนซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะครับ นี่ฮะ หมุนแบบหมุนง่ายมากนะครับ ซ้ายก็ได้ ไม่ต้องหมุนสองมือแบบผมเมื่อกี้นะครับ หมุนง่ายมากนะครับ ก็จะได้เพื่อจะเรียกว่าปรับ position นะ หมุนง่ายๆนะครับ นี่ฮะ ข้างในก็ได้นะครับ ข้างในก็ได้ ปรับ หมุนแบบหมุนง่ายๆเลยนะครับ จาก position ที่เป็นแนว แนวนอนเมื่อกี้เรียบร้อยนะครับ ได้เป็นเบาะ แนวตั้ง นี่เดี๋ยวผมวางดีๆ อันนี้ของ คนที่มีสิทธิ์นั่งก็จะเป็น ผู้จัดการทีมนะครับ ผู้เล่นนะครับ แล้วก็ผู้เล่นสำรอง ที่อยู่ในสนามนะครับ กรรมการมีไหมมีนะครับ ของกรรมการเป็น สีดำนะ ที่ผมแกะของกรรมการจะได้เห็นทั้งสามสีไปเลย นี่ อันนี้สีดำของกรรมการนะครับ ส่วน นี่นะครับ หรูหราอลังการนะครับ อันนี้คือ พรีเมียร์ลีกมียังไง ที่นี่มีอย่างนั้นนะครับ จริงๆก็คือสนามฟุตบอลทั่วไปแล้วนะครับ ไม่ได้ว่าเฉพาะเจาะจงที่พรีเมียร์ลีกนะครับ ก็คือว่า เป็นสนามมาตรฐานนะครับ ยังไม่ได้ลองนั่ง <laughs> เดี๋ยวจะลองนั่งให้ดู ตอนนี้ถ่ายแบบ สามสีให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวผมเก็บของนิดนึง จะได้ ไล่สีได้ อ่ะ จัดไป เต็มๆนะครับ เป็น เบาะ ของยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่ เรียกว่า เป็นที่นิยมนะ แล้วก็เป็น ไปตามมาตรฐานของ AFC ที่กำหนดมานะครับว่า ให้กับทาง ผู้ตัดสิน นักกีฬาแล้วก็ ผู้จัดการทีม ในสนามนะครับ ที่เราจะเห็น ซึ่ง เดี๋ยวผมจะลองนั่งให้ดู ว่า มัน นิ่มขนาดไหนนะครับ อ่ะพร้อม ก็ จริงๆแล้วก็อย่างที่เห็นแกะเมื่อกี้นะครับตอนนี้เราเอามาทดสอบเรียงเฉยๆนะจริงๆก็จะมีซุ้มนะครับที่อยู่ด้านนอกตอนนี้ก็ซุ้มก็พร้อมแล้วนะครับเก้าอี้ก็พร้อมรอการติดตั้งนะครับเดี๋ยวขออนุญาต แอบทดสอบนั่งดูก่อนนะครับว่า เก้าอี้ใหม่ นิ่มแค่ไหนนะครับ การนั่งเป็นม้านั่งสำรองนะครับเพราะว่าม้านั่งสำรองจริงๆแล้วมัน ไม่อยากจะบอกเดี๋ยวผมนั่งให้ดู นิ่มนะครับที่สำคัญก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้ครับ มัน ปรับเอนได้โดยใช้มือเดียวนะฮะหมุนง่ายๆแค่นี้เองนะครับนี่ฮะปรับเอนนะครับ ปรับเอนปรับเอนโอ้โหนะครับชื่นชมเพื่อนๆอยู่ในสนามนะครับเพื่อนๆก็เตะไปนะครับตัวเองก็ นั่งเบาะ Recaro นิ่มๆนะครับ ชื่นชมผลงานเพื่อนไป พอเพื่อนยิงเข้าก็ปรบมือนะครับตัวเองก็นะฮะนั่งอยู่ดูเพื่อนนะครับรอรอจังหวะเปลี่ยนไม่ใช่ไม่ใช่ดูเพื่อนอย่างเดียวนะครับรอจังหวะเปลี่ยน นะครับ ก็ เท่าที่นั่งดูนะ หนัง นิ่มมากนะครับเท่าที่นั่งดูหนังนิ่มมากนะครับแบบพอดีตัวนะครับนั่งแล้ว รู้สึกว่า สบายนะครับนั่งรู้สึกสบายปรับ องศาได้อย่างเหมาะสมตามที่ต้องการเลยนะครับนะฮะปรับได้นะครับแล้วก็ประคองคอครับ พร้อมมากเลยนะครับ นี่มันเบาะเบาะจริงมันเป็นเบาะรถยนต์ใช่ไหม นะครับตามคู่มือเมื่อกี้เลยนะครับจะเห็นว่าในคู่มือเนี่ยก็จะเป็นรูปคนนั่งพร้อมกับมี พวงมาลัยด้วยนะครับคือให้ปรับ position ของการขับขี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลานั่งเบาะ Recaro ในสนามฟุตบอลแล้วเนี่ยก็ จะได้บรรยากาศสำหรับการขับขี่นะครับแบบไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืมโอเค น่าจะโอเคนะ เบาะนิ่มมาก เดี๋ยว คลิปหน้าเราค่อยไปดูกันนะครับว่าหลังจากที่เอาซุ้มประตูเข้ามาที่ซุ้มม้านั่งสำรองนะครับมาที่ข้างสนามแล้วแล้วเอาเบาะทั้งสามสีเนี่ยไปติดตั้งนะครับจะเป็นยังไง เจอกันคลิปหน้าครับ นี่นิ่มมาก สุดๆเดี๋ยวเราไปติดตั้งแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งข้างนอกอีกทีนะครับ เพราะที่นี่คือ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ด ร้อย ปีครับ